เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะขอต้อนรับเข้าสู่ UNO เนื่องจากผมได้เล่นใน iPad แล้วเฮ้ยมันสนุกดีว่ะ ก็เลยอยากจะลองเล่นให้กับผู้ชมดูกัน เดี๋ยวว่าจะมาลองเล่นในโหมดคลาสสิกนะเอาสัก5เกมก็พอละไป คลิปจะได้ไม่ยาวมากโอเคไปโหมดคลาสสิก เอ้ยอันนี้มัน 2-2 นี่หว่าไม่เอามาเราจะเล่นแบบคนเดียวนะ single player มาเดี๋ยวสตาร์ทเลย เราจะเจอกับมาคัส เดเรียลแล้วก็เชน สามคนนี้ คือหนึ่งตาจะมี4คนนะ มาเราจัดการแล้วบ้างสีน้ำเงินโอ้สีน้ำเงินหมดเลย ไม่ใช่บวก4บวก2เอาเป็น skip ไปก่อน
Skip.
นี่ไม่ให้เล่นไม่ต้องเล่นเลยมาคัส ฉันรู้ว่านายอยากเล่นนะมาคัส
Skip.
skip อีกแล้ว เอาไงดีวะ จั่วเพิ่มไปก่อนเพย์ไป เฮ้ยมาคัสมาแล้ววะเราต้องการสีน้ำเงินอะ บวก2ไป นี่แกล้งมาคัสยาวๆบอกเลยว่าเราจะ กลั่นแกล้งมาคัส เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากโดนกลั่นแกล้งก็ต้อง สลับฝั่งมาซะ
Skip.
Skip ว่ะโมโหแล้วโมโหแล้วมาคัสไม่ไหวแล้ว มาคัสไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ อ๋อตอนนี้สีน้ำเงินยาวๆแล้ว มาน้ำเงินอีกขอน้ำเงินอีก สี่มา ขอเลยมาคัส
Blue.
สู้ไหมมาคัส เอาบอกสีไว้นะ
Draw 4.
เรียบร้อย จงเล่นสีน้ำเงินยาวๆอย่าเปลี่ยนเถอะขอร้อง สีน้ำเงินโอเค UNO
Uno.
แล้วไพ่สุดท้ายใบสุดท้ายเราก็ต้อง UNO นะ เพื่อให้เขารู้ว่าเราจะลงไพ่ใบสุดท้ายแล้ว ลงได้หรือเปล่าลงได้เรียบร้อย ชนะหนึ่งตา นี่ที่หนึ่งเรียบร้อย มี197แต้ม เอา level up ด้วยเหรอ rank 10โอเค
Super duper.
มาเล่นอีกรอบ ต่อไปเกมที่2นะ ดูซิว่าเราจะเจอกับใครดีตอนแรกเราชนะไปละ ดังนั้นเหลืออีก4เกมที่เราจะเล่นกัน เราเจอกับแอมมี่คิคิแล้วก็ชื่ออะไรไม่รู้คนหนึ่ง <laughs> ซ้ายมืออ่านไม่ออก โอ้โหเรามี การ์ดแบบ สลับกันอยู่นะมีบวก2แล้วก็เปลี่ยนสี มีสลับข้างด้วยโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ สู้เขาได้หรือเปล่าดอทู ดอทูด้วยสิ
Draw 2.
เข้าไปอีก เราต้องเล่นกับเขาด้วย มาขอสีน้ำเงินหน่อยสิ เพราะสีน้ำเงินเราค่อนข้าง เยอะ
Draw 2.
สีเขียวว่ะมาเรามีสีเขียวโอเค ตอนนี้ก็ไหลไปยาวๆกันนะ เสียวไอ้พวกการ์ดเยอะๆนี่แหละมันชอบมีแบบการ์ดกลั่นแกล้งเยอะบวก4บวก2 skip อะไรเงี้ยเยอะมากมาเริ่มสีน้ำเงินละ
Skip.
เออ skip น้ำเงินว่ะเปลี่ยน
Reverse.
ไปลุยกับไอ้นั่น จงใช้งานซะ
Reverse.
reverse อีกแล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วเอาสีน้ำเงินแล้วกัน
Blue.
มา เราเหลือแค่2ใบแล้วตอนนี้ ขอสีน้ำเงินยาวๆหน่อย อย่าเปลี่ยน
Yellow.
สีเหลือง โอ้บวกสีด้วย สู้ไหมเนี่ย
Draw 4.
โอ้ไม่สู้มันหมอบต้องยอมรับสภาพ โอเค สีว่ะเอ้ยได้สีเหลืองพอดีมา แล้วก็
Uno.
เฮ้ย
Skip.
อุ้ย UNO แล้วชิบหายแล้ว skip แต่เราไม่มีสีเหลืองอะให้ตายสิ ชิบหายข้างบนมันสีแล้ววะ นั่นไงสีเหลืองแพ้เลย ได้ที่2อะ ที่2มันก็ถือว่าชนะแหละแต่ว่ามันก็นั่นแหละที่2อะ <laughs> ก็ไม่โดนหักแต้มหักอะไร
Super duper.
เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมที่3กัน เกมแรกเราชนะไปแล้วที่2เราเอ้ยเกมที่2อะเราได้ที่2ก็คือยังไม่แพ้ <laughs> มา เราเจอกับเกตแล้วก็อเมเลียแล้วก็หนึ่งเป็นชื่อภาษาจีน รูเรามีการ์ดบวก2 2ใบแล้วก็ skip อีกใบหนึ่ง โอเคมีครบทุกสี
Draw 2.
โอ้โห draw two เลยโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย มาต้องแก้แค้น draw two เอาไปที่
Draw 2.
เอาไปเลย draw two 5ว่ะอ่ะ0ไปเรามีสีเหลืองพอดี สีเหลือง นะไม่มีสีเหลือง เราต้องจั่วเพิ่ม มีเหลือง2พอดีโอเค3 9 skip
Skip.
กันแกล้งก่อนกันแกล้งก่อนไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น มาเอาอะไรมาอีก
Skip.
โอ้ skip เหลือง มา skip เขียวดิ
Skip.
เออ skip ยาวๆบอกเลย มา reverse ไม่ให้เล่น
Reverse.
บอกเลยไม่ให้เล่น
Reverse.
reverse อีกแล้ว เอาบวก2ไป
Draw 2. Draw 2.
คนจีนบอกกูไม่ไหวแล้วนะ กูไม่เล่นสักทีเนี่ย มา เราเหลือสีเขียวกับสีน้ำเงิน
Yellow.
มันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเฉยเลยวะ โอ้แปดเหลืองไม่มีอะเรามีแค่เขียวอะน้ำเงิน ต้องรอให้มันเปลี่ยนให้ เฮ้ยน้ำเงินมาแล้วน้ำเงินมานี่เอาไปเลย มาดูสิ ทำไงต่อ
Reverse.
reverse โอ้ขอบคุณครับนะ UNO ไปดิ
Uno.
โอ้ย ชิบหายละ เมื่อกี้เราโดนอะไรวะไม่รู้ โดนกับดักอะไรสักอย่าง
Skip.
โอ้โหโดน skip มาใกล้หมดเวลาแล้วเนี่ย
Reverse.
reverse กลับ เขียวอ่ะ3เลย2ใบ ขอเหลืองก็เขียวหน่อยเหลืองก็เขียว
Blue.
เหลืองน้ำเงิน เฮ้ยน้ำเงินบวก4เราไม่โดน เจอ challenge fail โอเคเอาไปเลยบวก6ไอ้2
Draw a card.
UNO
Uno.
บอกเลยว่าเลยใบเดียวขอสีเหลืองเท่านั้น บอกเลยว่าสีเหลืองแค่สีเดียวเอาเหลืองมา เอาเหลืองมาเหลือง
Green.
เอาเขียวอีก เอาทายถูกโดน
Draw 4.
เรียบร้อยยับ ขอเหลืองหน่อยโอ้โหไม่มีเหลือง โอเคไป
Uno.
ก็เหลืองสีเดียว เร็วๆเวลาจะหมดแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ไม่ โอ้โหหมดเวลา เคลียร์ออกไม่ได้ไอ้การ์ดเนี่ยโอ้20แต้ม กลายเป็นที่3ก็คือแพ้แหละ
Don't stop now.
เนี่ยลบ40แต้ม มา ในเกมที่4นะเกมแรกเราชนะเกม2ก็ชนะได้ที่2เกม3ก็แพ้ได้ที่3เกม4เนี่ยได้ที่4ละดูจาก pattern ละ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน มินนี่ฟิลอสแล้วก็วินเทอร์ซัน ผู้เข้าแข่งของเราในเกมที่4โอ้ศูนย์ยับเลยวะ0 2 8แล้วก็มีข้ามอันหนึ่งสีแดง ดูซิเราจะเจออะไรบ้าง เอา2ไปก่อนมา2สีเขียว9อ่ะ อย่างสีเขียวยาวๆตอนนี้
Yellow.
สีเหลือง เอ้ยบวก4เริ่มกัดแกล้งตั้งแต่เริ่มเกมเลย อ๋อถ่ายถูกด้วยโดน
Draw 4.
ไปดิบวก4จะแกล้งเขาโดนแกล้งซะเอง
Skip.
โอ้ skip เหลือง
Skip.
โดนบ้างอ้าว8ไป คือว่าเราต้องรีบเคลียร์ไอ้พวกการ์ดที่มันเลขสูงๆกันนะ เอาแดงหน่อยจะได้ skip ไอ้ตัวซ้ายเนี่ยมินนี่เนี่ย ผมมี skip นี่
Green.
โอ้สีเขียว โอเคก็ได้อยู่ละเอาไป ขอสีแดงหน่อยเร็วจะได้ skip มัน 5โอ้โหสีเขียวไม่มี บวก4เหรอ เก็บไว้ก่อน เราต้องเคลียร์ให้เลยอย่างน้อย2สีถ้าจะเล่นบวก4นะจะได้ไม่โดนย้อนกลับคืนมา
Draw two.
โอ้ดอทู เวละ เอา reverse
Reverse.
โอเค สีเขียวอยู่ตอนนี้ สีเหลืองละ เคลียร์สีเหลืองไปก่อน ต้องทำให้การ์ดสีเหลือน้อยเราจะได้เล่นบวก4เอา8
Uno.
ตาต่อไปต้องบวก4แล้ววะต้องวัดดวงกับมันละ วัดดวงบวก4สีแดง
Red. Draw four.
เอ้ยเรียบร้อย มา เราเหลือ3ใบแล้ว ขอ skip หน่อยเด้อมา skip
Skip.
เหลือ2ใบแล้วเหลือเขียวกับน้ำเงิน เราต้องชนะ สีแดงไม่มีอ่ะโอ้โหเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เหลือ24วิ เร็ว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  ตอนนี้เราเป็นที่1อยู่เพราะว่าแต้มเราน้อย6เอาไป เฮ้ยเหลือ0เหลือ0แล้ว โอ้ยชิบหายโดน8เอา โอ้แพ้แน่เลย ชิบหายแล้ว โอ้โหที่3เฮ้ยตัวทีแล้ววะ เฮ้ยที่2ที่2โอเคได้อยู่
Super duper.
มาเกมสุดท้ายเราจะ พบกับความพ่ายแพ้หรือว่าเราจะชนะ เจอกับแดสเคลิกแล้วก็ดู อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกดูดัก เรามาสีเหลืองก่อนชาวบ้านก่อนเลย เอาไปสีเหลือง เรามีบวก 2แค่ใบเดียวเอง
Draw two.
ไม่มีสีเหลืองเพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ย
Oh.
สีแดงว่ะสีเหลือง โอ้โหเราไม่มีสีเหลือง มาเอ้ย
Skip.
ต่างคนต่างไม่มีสีเหลือง <laughs> จั่วกันยับเลย
Skip.
สีแดง เปลี่ยนสีน้ำเงินหน่อยเราจะได้เล่นบวก2กัน
Reverse.
ย้ายมาเอาไปบวก 2นี่
Draw two.
Skip.
เอ้ย skip ขอบคุณครับมาได้ลง7แล้ว
Reverse.
Reverse เอา2ไปอีกเราเคลียร์สีน้ำเงินได้แล้วเหลือ2สี สีแดงกับสีเขียว ขอสีแดงนะครับ โอ้โหได้สีเหลืองมาคืน เอ้ย3ยาวๆ โอ้โห เอ้ยมาสีเขียว ชิบหายแล้ว
Reverse.
อ่ะ9ลงไป
UNO. Reverse.
โอ้ เหลืออย่างละสีตอนนี้
UNO.
UNO 2คน โคตรเสี่ยง นั่นไงเรียบร้อย เจ๊ง โอ้ที่3แพ้
Don't stop now.
โอเคครบ5เกมแล้ว งั้นขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอาจจะมาเล่นให้ดูกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ